โตโน่ ภาคิน ใจดียกมอเตอร์ไซค์ให้ครูบนดอย แฟนๆ ชมพระเอกนอกจอ ต้องบอกว่าพระเอกทั้งในจอและนอกจอเลยสำหรับนักแสดงนักร้องหนุ่มโตโน่ ภาคิน ที่ล่าสุดได้มีเรื่องราวดีๆ มาแชร์ให้ชุ่มชื่นหัวใจอีกเรื่อง งานนี้แฟนๆ แห่ชื่นชมเพียบ โดยล่าสุดโตโน่ได้โพสต์ภาพตัวเองในบทสมาจากละครพระจันทร์แดง พร้อมกับข้อความบอกเล่าเรื่องราวว่า จดหมายจากหมอสมา ถึงแฟนละครพระจันทร์แดงทุกคน ผมซื้อรถมอไซค์คันนี้เพื่อเอามาใช้ในละครเรื่องนี้ เป็นรถคู่ใจของสมา และตอนนี้ละครถ่ายทำเสร็จแล้ว ผมตั้งใจว่าจะนำมอไซค์คันนี้ไปมอบให้ครูบนดอย ที่เขาสอนเด็กที่เชียงใหม่จริงๆ ผมจะเดินทางในวันพฤหัสบดีนี้โดยมอเตอร์ไซค์ของผม เพื่อนๆทุกคนครับ ละครเรื่องนี้เราได้เห็นแล้วใช่ไหมว่าครูบนดอย เขาทำสิ่งที่มีคุณค่ามากแค่ไหน ครูหม่องครูอวยพร ครูส้มครูนนทา รวมถึงปริชาติผู้หญิงที่ผมรัก แต่ในชีวิตจริงมีครูที่เขาสอนเด็กและสู้เพื่ออนาคตของเด็กๆทุกคนอยู่ ผมขอเชิญชวนแฟนๆละครทุกคน รวมกันส่งกำลังใจให้ครูที่อยู่ตามพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศไทย ไปพร้อมกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยววันเดินทางพฤหัสบดีนี้ ผมจะพยายามไลฟ์สดตามสถานการณ์จริง ให้เหมือนทุกคนได้ร่วมเดินทางไปด้วยกัน สิ่งดีๆเหล่านี้ผมคงไม่มีแรงทำถ้าไม่มีทุกคนคอยสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้ผมและนักแสดงทุกคนมาโดยตลอด บางคนปั่นทวิตกันจนนิ้วล็อก ดูกันจนตาแฉะ ขอบคุณนะครับแฟนๆ พระจันทร์แดงทุกคน จากสมาหมอเถื่อนแห่งบ้านดอกแดง ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามากดไลค์และแสดงความเห็นชื่นชมในโตโน่กันอย่างล้นหลาม